อบต. หยังคือเฮ็ดหน้าจั่งซั้น
วันอาทิตย์เนี่ยกูเมื่อย
เมื่อย
อยากสบายเนี่ย
เออ
อยากลาออกจากกูเนี่ย หัวหยังเนี่ย
มันสิมาลาออกจากกูเป็นความเป็นกูได้จั่งใด มันเว้าง่ายบ่ได้จั่งซั้น บ่ได้เดะ เว้าบ่ได้
เป็นหยังคือบ่บ่ได้
ออกบ่ได้ พู้น ตะกร้าผ้าก็ท่าอยู่ เครื่องซักผ้าเอิ้นแล้ว ผ้าก็ท่าพับอยู่ไปเฮ็ด
มีเทคนอนกูเนี่ยท่ากูเนี่ยอยากนอนเนี่ย โอ้
พู้นไปเฮ็ดหน้าที่เจ้าของสิมาลาออกได้จั่งใด
ย พับคนบ่ได้บ่
บ่
ฮะ ฮะ พับบ่ได้บ่
บ่แหล้ว หน้าที่ไผหน้าที่มันตั่วเนาะ
กูอยากเกิดเป็นหมาเด้ เบื่อเป็นคนแล้ว
<laughs> ฝรั่งตาสวดเอ้ย อยากเกิดเป็นหมา เบี้ยเป็นคน
เอาอีหลีนะ
เป็นหยังคืออยากเกิดเป็นหมา เป็นหยัง
เอา ข้าวก็บ่ต้องนึ่ง จานก็บ่ต้องล้าง ถ้าอยากซีก็ไปซีได้โลดน่ะ บ่ต้องขอมงน่ะ เออมงก็ยากคือหยังน่ะ ต้องเฮ็ดให้เบิดซุอย่างน่ะ
<laughs>
กูอยากเป็นหมานอนแล้วก็เข้าหำซื่อๆนี่ล่ะ โอ้ย
ฝรั่งห่านี่หยังมาเว้าเป็นเบิดแต่พี่น้อง <laughs> อยากเป็นหมานอนเกาหำซื่อๆเนี่ย
อิหยัง เออ
<laughs> โอ๊ยกูหัว
เป็นคนก็ต้องเฮ็ดหลายอย่างโพด
<laughs> เป็นหมานี่เฮ็ดหยังแหน่เป็นหมาเนี่ย
นอนไปหาผู้สาวกินไปเที่ยว เข้าหำตะกง ส่ำนี้ล่ะ
ได้นึ่งข้าวได้ล้างถ้วยบ่
เออบ่ต้องเฮ็ดหยัง อยู่กับมงนี่ยากโพด โอ้ย
เลยอยากลาออกติ
เฮ็ดงานซุมื้อน่ะยามพับได้พับบ่ได้ ต้องเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดให้มงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ถึงลูกถึงเมียน่ะ
พู้นไปพับเสื้อผ้า เครื่องซักผ้าเอิ้นแล้ว ไป <laughs> ไปไปไป
นะไปไสเลย
บ่
เฮ็ดสองคนก็เร็วกว่าน่ะ
ส่ำนี้ล่ะ เออชาติหน้าจั่งเป็นหมาเด้อ ชาตินี้เป็นคนไปก่อนเด้อ
มึงสิเฮ็ดอิหยังอะ
บ่เฮ็ดหยังแหล้ว
โอ้
เอาได้ยินบ่
ย
ชาติหน้าจั่งเป็นหมา
แปลว่ามึงเป็นหมาติ
ชาติหน้าจั่งเป็นหมา ชาตินี้เป็นคนไปก่อน ได้ได้ยินบ่
เออๆๆ
<laughs>